สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน รายการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ ซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ในเวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาหลังเคารพธงชาติ วันนี้อยู่กับดิฉันธนัญญาพิพิธวณิชการค่ะ เริ่มด้วยภารกิจของผู้บัญชาการทหารเรือ ซึ่งผู้บัญชาการทหารเรือได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการทำงานของกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย และแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่สาธารณะอ่าวบ้านดอน จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือ รองผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลหรือศรชลพร้อมคณะ ตรวจเยี่ยมกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย และแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่สาธารณะอ่าวบ้านดอน พร้อมทั้งลงเรือเพื่อสำรวจข้อเท็จจริง กรณีการบุกรุกพื้นที่สาธารณะอ่าวบ้านดอน ภายหลังจากที่ได้มีการบุกรุกพื้นที่สาธารณะจนเกิดความขัดแย้งของประชาชนและชาวประมง จากการทำประมงคอกหอยในพื้นที่ ทั้งนี้พื้นที่อ่าวบ้านดอนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำระดับนานาชาติ มีพื้นที่สภาพค่อนข้างสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติทางทะเล จึงก่อให้เกิดการบุกรุกพื้นที่สาธารณะ และเกิดความขัดแย้งตามมา สำหรับแผนงานการดำเนินงานของศรชลในระยะสั้นได้บังคับใช้กฎหมายต่อผู้กระทำผิดทั้งในส่วนของการบุกรุกพื้นที่สาธารณะ การทำประมงผิดกฎหมาย ในพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอพุนพินเป็นลำดับแรก ออกประกาศให้ผู้บุกรุกดำเนินการรื้อถอนคอกหอย และสิ่งปลูกสร้างในระยะเวลา 60 วัน จากนั้นจะดำเนินการในพื้นที่อำเภอกาญจนดิษฐ์อำเภอไชยา และอำเภอท่าฉาง โดยจัดเจ้าหน้าที่และยุทโธปกรณ์ลาดตระเวนเฝ้าตรวจ เพื่อเฝ้าระวังป้องกันการกระทำผิดกฎหมายและระวังป้องกันความขัดแย้งระหว่างประชาชนในพื้นที่ และแผนระยะยาวจะระดมความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เพื่อจัดทำเป็นแนวทางการอนุรักษ์ และแสวงประโยชน์จากทรัพยากรทางธรรมชาติอย่างเท่าเทียมกัน และอย่างยั่งยืนต่อไป กองทัพบกจัดพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายพลเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบวรเดช และบำเพ็ญกุศลแก่พันเอกพระยาศรีสิทธิสงคราม 24 มิถุนายน 2563 พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รองผู้บัญชาการทหารบก ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในพิธีบำเพ็ญกุศล อุทิศถวายพลเอกพระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าบวรเดช และบำเพ็ญกุศลแก่พันเอกพระยาศรีสิทธิสงคราม เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดีของนายทหารที่มีความจงรักภักดีต่อสถาบัน และยังเป็นนายทหารประชาธิปไตย ทั้งนี้ในปีพุทธศักราช 2475 ได้เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่นับเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของประวัติศาสตร์ไทยจากระบอบสมบูรณาญาณสิทธิราชย์เป็นระบอบประชาธิปไตยโดยกลุ่มคนที่เรียกตนเองว่าคณะราษฎรซึ่งถือเป็นการรัฐประหารเพื่อล้มล้างราชบัลลังก์และเมื่อปีพุทธศักราช 2476 ได้เกิดการกบฏครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปีพุทธศักราช 2475 โดยพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าบวรเดชซึ่งมีพระยาศรีสิทธิสงครามเป็นแม่ทัพมีชื่อเป็นที่รู้จักกันว่ากบฏบวรเดชเนื่องจากพระองค์ทรงไม่เห็นด้วยกับแนวทางการปกครองของพระยาพหลพลพยุหเสนาที่มีลักษณะเป็นเผด็จการโดยเรียกร้องให้รัฐบาลของพระยาพหลพลพยุหเสนาดำเนินการตามแนวทางที่เสนอคือให้รักษาสถาบันพระมหากษัตริย์ไว้และให้รัฐบาลมีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้น รองเสนาธิการทหารตรวจเยี่ยมการฝึกรวมการของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 เพื่อเตรียมความพร้อมของกำลังพลให้มีความพร้อมตามมาตรฐานที่องค์การสหประชาชาติกำหนด ที่ค่ายบุรฉัตรจังหวัดราชบุรีพลเอกปริพัฒน์พลาสินรองเสนาธิการทหารกองบัญชาการกองทัพไทยพร้อมคณะได้ตรวจเยี่ยมการฝึกเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการส่งกำลังพลเข้ารับการฝึกรวมการของกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 โดยมีพลตรีเจษฎาเปรมนิรันดรรองเจ้ากรมการทหารช่างให้การต้อนรับพร้อมนำชมนิทรรศการและรับชมการบรรยายประกอบการสาธิตการฝึกเตรียมความพร้อมทั้งนี้กรมการทหารช่างเป็นหน่วยรับผิดชอบหลักในการจัดกำลังพลประกอบกำลังจากส่วนต่างๆของกองทัพบกและกองบัญชาการกองทัพไทย ปัจจุบันกองร้อยทหารช่างเฉพาะกิจไทยเซาท์ซูดานผลัดที่ 2 อยู่ในขั้นตอนการฝึกเตรียมความพร้อมเพื่อให้กำลังพลของหน่วยทุกนายมีความรู้ความสามารถมีทักษะและประสบการณ์ทั้งทางด้านวิชาการการปฏิบัติงานทางการช่างและการปฏิบัติการทางยุทธวิธีให้มีความพร้อมสำหรับการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างมีประสิทธิภาพก่อนที่จะเข้าไปปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่รับผิดชอบตามมาตรฐานที่องค์การสหประชาชาติกำหนด หน่วยทหารยังคงเดินหน้าให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนอย่างต่อเนื่อง พลตรีสุปัญญาวิไลรัตน์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ระดมกำลังพลจิตอาสาของหน่วยเร่งลงมือบรรจุหน้ากากอนามัยชนิดผ้าผลิตจากผ้าฝ้ายมัสลินซึ่งมีประสิทธิภาพด้านการป้องกันการซึมผ่านของน้ำได้ดีที่สุดจำนวน 20,000 ชิ้นรับมาจากสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดตากเพื่อเตรียมส่งต่อให้กับน้องนักเรียนระดับปฐมวัยในพื้นที่ 9 อำเภอของจังหวัดตากก่อนที่จะมีการเปิดภาคเรียนในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ โดยในขั้นตอนของการบรรจุซองกำลังพลทุกนายได้ผ่านกระบวนการคัดกรองขั้นพื้นฐานตั้งแต่การตรวจวัดไข้ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดกระบวนการบรรจุทำให้มั่นใจได้ในเรื่องของความสะอาดปราศจากเชื้อ โครงการทหารพันดีกองพลทหารม้าที่ 3 ได้จัดการอบรมขยายผลโครงการทหารพันดีให้กับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนรอบค่ายที่มีความสนใจด้านการเกษตรตามโครงการทหารพันดีที่ทางหน่วยได้ดำเนินการตามพระราชกระแสรับสั่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีให้โครงการทหารพันดีและชาวบ้านรอบค่ายปลูกผักและเลี้ยงปลาโครงการต่างๆของชัยพัฒนาขายผักให้กับประชาชนในราคาถูกเนื่องจากในห่วงที่ผ่านมาทางหน่วยได้นำผลผลิตทางการเกษตรไปวางขายตามชุมชนรอบค่ายในราคาถูกและมีคุณภาพปลอดจากสารพิษจึงทำให้พี่น้องประชาชนมีความสนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้เพื่อนำไปต่อยอดจนสามารถปลูกผักไว้กินเองได้ภายในครัวเรือนและเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 กองพลทหารม้าที่ 1 โดยกองพันทหารม้าที่ 28 เข้ารับซื้อผลผลิตทางการเกษตรเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนถึงสวนโดยมีการจัดกำลังพลลงพื้นที่พบปะเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบพืชผลราคาตกต่ำจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 หน่วยได้เข้ารับซื้อพืชผักผลผลิตของเกษตรกรถึงสวนในพื้นที่อำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นการลดภาระการขนย้ายลดปัญหาพืชผลทางการเกษตรล้นตลาดในห้วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ซึ่งหน่วยได้นำผลผลิตดังกล่าวส่งมอบให้กับครอบครัวของกำลังพลและโรงประกอบเลี้ยงของหน่วยเพื่อให้ได้รับประทานต่อไปค่ะ พักกันก่อนครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ารับชมรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนต่อค่ะ
มหันตภัยเชื้อร้ายโควิด -19 โจมตีและเข้าทำลายทุกอย่าง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต แต่ความสวยงามของความเป็นไทย วัฒนธรรมอันดีงาม ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ร่วมส่งต่อกำลังใจอย่างไม่สิ้นสุด เราจะผ่านฝันร้ายนี้ด้วยความแข็งแกร่งของคนไทยไปด้วยกัน
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนค่ะในช่วงนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวชีวิตของกำลังพลนายหนึ่งของกองทัพบกที่น่าภาคภูมิใจอย่างยิ่งคือเขาได้สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนนายร้อยณประเทศสิงคโปร์นะคะและปัจจุบันพอเรียนสำเร็จก็กลับมาที่ประเทศไทยขณะนี้พักกักตัวอยู่ที่ State Quarantine ค่ะในช่วงเวลากักตัวนี้เองทำให้เขาได้มีเวลาที่จะสื่อสารบอกเล่าเรื่องราวของเขาผ่าน Facebook จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามจากรายงานค่ะ
จากชื่อผู้ใช้ Facebook กวีคล้ายนาค ใช้เวลาว่างในช่วงสถานการณ์โควิด -19 รีวิวชีวิตจากเด็กนิเทศสู่พลทหาร ก่อนก้าวสู่นายร้อยต่างประเทศ โดยระบุว่าตัวเขานั้นเกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2536 ใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นเด็กบ้านนอกที่ไม่ชอบความรุนแรง ชอบเล่นแต่กับเพื่อนผู้หญิง ชอบความอ่อนโยน ความฝันและเป้าหมายในชีวิตอยากจะเป็นนักข่าวหรือผู้ประกาศข่าว จึงได้เข้าเรียนคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุกระจายเสียงและโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต จนจบการศึกษาในปี 2557 ด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง จากนั้นจุดเปลี่ยนในชีวิตได้เกิดขึ้น เมื่อเขาไปเข้ารับการตรวจเลือกทหาร และจับได้ใบแดงทบ.1 จังหวัดทหารบกเพชรบุรี หลังอยู่กับระบบทหารสักพัก เขาเริ่มปรับตัวได้ และชื่นชอบความมีระเบียบวินัย จึงได้สมัครเข้าเป็นนักเรียนใน10ทหารบกรุ่นที่ 20 ไปเรียนอยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ทุกนาทีที่เป็นนักเรียนใน10ทำให้เขารู้สึกแต่คำว่าเหนื่อย เข้ากับคำที่ว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ หลังจากผ่านไป 6 เดือน ถึงเวลาแยกเหล่า กวีจึงเลือกเหล่าทหารสื่อสารตามที่ตัวเองชอบสายงานนิเทศศาสตร์ และในที่สุดเขาก็ได้ติดยศสิบตรี โดยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ และสนับสนุนมาโดยตลอด ก่อนที่จะบรรจุเป็นทหารสื่อสารที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ และได้ใช้เวลาฝึกฝนร่างกายกว่า1 ปี เพื่อไปเรียนหลักสูตรการรบแบบจู่โจม จนได้เครื่องหมายหัวเสือคาบดาบมาครอบครอง ทั้งยังได้เข้าเรียนในหลักสูตรส่งทางอากาศ หนึ่งในหลักสูตรที่แข็งแกร่งของกองทัพบก ในการทำงาน กวีได้มีโอกาสไปปฏิบัติหน้าที่เป็นวิทยากร พบปะประชาชน และเป็นครูสอนวิชาวิทยุ ในหลักสูตรการรบแบบจู่โจม ก่อนจะได้รับโอกาสไปเรียนภาษาอังกฤษที่กรมยุทธศึกษาทหารบก และได้รับโอกาสจากกองทัพบก สอบคัดเลือกได้ไปศึกษาหลักสูตรนักเรียนนายร้อย ณ ประเทศสิงคโปร์ เหล่าทหารราบ
ทางยสทบเนี่ยเขาประกาศ ออกมาว่าใครที่ สนใจที่จะสอบคัดเลือกนักเรียนนายร้อยต่างประเทศเนี่ย ให้มาทำการทดสอบดู ก็จะมีอยู่ทั้งหมด2ตำแหน่งนะครับก็คือเป็นในส่วนของเหล่าทหารราบแล้วก็ทหารช่าง ก็มีการทดสอบภาษาอังกฤษครับ ในการที่จะคัดเลือกไป เสร็จแล้วคัดเลือกเสร็จแล้วผลก็ปรากฏออกมาว่า ผมก็เป็นคนเดียวที่ได้รับคัดเลือก ไปเป็นตัวแทนของกองทัพบกที่ได้ไปเรียนหลักสูตรนายร้อยสิงคโปร์ครับเป็นเวลา9เดือนครับ
เมื่อต้องไปเรียนต่อคนเดียว ได้รู้จักเพื่อนต่างชาติมากมาย จนเรียนจบและได้รับการประดับยศ โดยเขาบอกว่าการรีวิวชีวิตครั้งนี้ เพราะอยากให้ทุกคนเห็นว่าชีวิตไม่ได้เป็นอย่างที่ตั้งใจ หรือวาดฝันไว้ไปหมดทุกอย่าง หากแต่เมื่อเราอยู่ในที่สถานการณ์ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ก็จงตั้งใจในสิ่งนั้นให้ถึงที่สุด ไม่ว่าอุปสรรคมากมายแค่ไหน ถ้าเรามีความปรารถนาจริง โลกจะเหวี่ยงสิ่งนั้นเข้ามาหาเรา และจงตั้งรับไว้ อย่าให้หลุดมือ
คุณใบแดงวันนั้นนะครับที่ทำให้ผมมาจนถึงวันนี้ฮะ
ทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน
เชื่อว่าเรื่องราวนี้นะคะจะช่วยเติมแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมได้เป็นอย่างดีค่ะหมดเวลาแล้วสำหรับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนซึ่งวันนี้เราจะลากันไปด้วยภาพภารกิจของทหารในการช่วยเหลือประชาชนและประเทศชาติในโอกาสต่างๆนะคะลากันไปด้วยเพลงนี้ประกอบบทเพลงคนดีไม่มีวันตายขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรารู้ รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ ฟ้าและดินไม่เห็น ไม่เป็นไร